คดีเด็ด
เรื่องนี้ไปดูเหตุจากน้ำท่วมผลเป็นไงไปดู
สวัสดีครับผมนายองอาจใจภูมิหัวหน้าอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิอริโยบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ได้เกิดเหตุอุทกภัยขึ้น กระแสน้ำได้ไหลผ่าน ถนนนะครับเป็นจำนวนมากและมีความรุนแรงมาก และมีจักรยานยนต์คันหนึ่งขับเข้ามานะครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ถนนเส้นนี้น้ำท่วมครับกระแสน้ำแรงมากครับเขาห้ามรถผ่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเลยอันตราย เฮ้ยไอ้มอไซค์รถใหญ่เขายังห้ามเลยแล้วแกมาไงเนี่ยเฮ้ยปล่อยมาไงกลับมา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 เฮ้ยกลับมาเอ้าเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นสู้สู้อ่ะสู้สู้อย่าไปอย่าไปกลับมาน้ำมันแรงหรือจะได้ ไม่ได้หรอกเอียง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 เฮ้ยแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำข้างๆนั้นแม่น้ำนะครับเฮ้ยเอาไม่อยู่แล้วหยุดหยุดหยุดเฮ้ยล้มรถเลยหยุดเลยหยุดหยุดหยุดสิเฮ้ยตายนะเว้ยเฮ้ยไอ้นมหยุดหยุดสิอ้าวหยุด เฮ้ยไหลไหลไหล เอาเฮ้ยลงไปแล้วโอ้ยไหลไหลไหลตายแล้ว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 คุณเจ้าหน้าที่รีบไปช่วยเร็วเร็วเลยเร็วเลยเร็วเร็วน้ำแรงขนาดเนี้ยโอ้ยไม่อยากจะนึกภาพป่านนี้มันคงโดนน้ำพัดไปนั่งนิ่งเป็นลิงเกาะหลักอยู่นี่เฮ้ยตะไลเอ้ยล้วนเกือบตายนั่งลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ปล่อยมันตายไปเลยปล่อยมันนั่งให้น้ำแห้งไปเลยดูสินั่นอาสาต้องมาช่วยกันทั้งจังหวัดมาดึงรถแกเนี่ย ทุลักทุเลลำบากลำบนแทนที่เขาจะได้ไปช่วยผู้ประสบภัยรายอื่นที่เขาลำบากกว่าแก ต้องมาช่วยแกนั่งลอยหน้าลอยตาอยู่เนี่ย แหมไอ้เด้อน่าจะไปให้มันไหลไปนัก
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา
ไปเลย
ไป
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ให้ลอยไปไกลให้ไปไกลๆไม่มีอะไรต้องเหลือ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็แจ้งทราบว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่ไม่ยอมเชื่อฟังนะครับขับขี่ฝ่ากระแสน้ำเข้าไปไม่ไกลนะครับก็ ถูกกระแสน้ำพัดตกข้างทางนะครับทั้งรถทั้งคน เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ รีบไปยังจุดเกิดเหตุนะครับให้การช่วยเหลือโชคดีที่ ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆมีเพียงรถจักรยานยนต์เสียหายนะครับ
ก็เขาบอกกันแล้วว่าอย่าฝืนธรรมชาติฝืนแล้วมันหล่นเห็นไหม
ขอขอบคุณคุณองค์อาจใจภูมิหัวหน้าอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิอริโยบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเรื่องมอเตอร์ไซค์ไหลลงน้ำ คดีเด็ด